ผมมาเที่ยว เดอะศาลายามอลล์ใช่ไหม
ครับ
ที่ตำบลศาลายา อันนี้เป็นอำเภอไม่ใช่อำเภอ
อำเภอพุทธมณฑล
อ๋ออำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ใช่ครับ
นะครับก็อยู่หลังมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานี่เองใกล้ๆนี่
ครับไม่เรียกว่าฝั่งประตู5ก็ได้ข้ามสะพานรถไฟมา
ฝั่งประตู 5 ข้ามทางรถไฟมานะครับวันนี้ก็ จริงๆจะมาชมพระธาตุรอบที่2ครั้งที่2ก็บังเอิญเดินมาถ่ายรูปนกตรงนั้นใกล้ๆเห็นมัน เกาะบนกิ่งไม้ก็มาเจอ บูธที่เกี่ยวกับหัวโขนเดี๋ยวจะพามาคุยกับน้องชื่ออะไรครับ
ผมก็ชื่อพงศธรรอดจากคุกนะฮะ
น้องพงศธรนะครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อเพชรก็ได้นะฮะ
เรียกว่าน้องเพชรจบที่ไหนมาครับ
วิทยาลัยเพาะช่างฮะ
แล้วมาทำงานที่นี่นานยัง
ก็อยู่ที่ประมาณ7-8 เดือนได้แล้ว
7-8 เดือนเดี๋ยวให้น้องเรียกว่าเพชร
ครับ อ่า
น้องเพชรนะครับ
อ่านะครับ
คือพอดีว่าก็ ช่วงนี้ผมกำลังสนใจเรื่องหัวโขนอยู่พอดี
ครับ
เห็นมีอะไรน่าสนใจในบูธนี้หลายอย่าง เดี๋ยวให้น้องเพชร แนะนำคร่าวๆนะครับว่าอะไรยังไงบ้างถ้าคุณมาเที่ยวที่นี่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เหรอ
เรียกว่ามาได้ทุกวันครับเปิดทำงานทุกวัน
ทุกวันเลยกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ฮะ ถ้ามาเนี่ยก็จะมาเวลาประมาณ9 โมงจนถึง6 โมงเย็นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวชมเฉยๆเนี่ยก็จะถึง2
อ๋อ
ทุ่มเลยฮะ
ครับ
ครับทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้วิธีการทำหัวโขนก็ได้นะฮะ
ครับ
อย่างในส่วนนี้เนี่ย หัวโขนเนี่ยเรียกได้ว่ารวมช่างศิลป์หมู่ได้เกือบทั้งหมดนะฮะ
อืม
อย่างเนี้ยแล้วยกมาทั้งหมด12ขั้นตอนด้วยกัน
ครับ
ก็จะแฝงวิชาช่างศิลป์หมู่เนี่ยเข้าไปด้วยตัวอย่างเช่นช่างเขียนช่างปั้นช่างแกะช่างสลัก
อืม
ช่างลักช่างหล่อช่างกลึงช่างหุ่นนะฮะทีนี้มาดูที่ช่างแรกครับจะเป็นของช่างปั้น
ครับ
ช่างปั้นเนี่ยจะทำการปั้นหุ่นขึ้นมา
อ๋อ ครับ
อย่างหุ่นยักษ์เนี่ยมีทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันนะฮะก็จะเป็นตาโพงปากแสยะตาโพงปากขบตาจระเข้ปากขบตาจระเข้ปากแสยะนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างของตาจระเข้ปากแสยะ
อืม ครับ
ตัวอย่างเช่นพระพิราบหรือว่าพิเภกก็ได้นะฮะ
อืม
ทีนี้ถัดมาเนี่ยเป็นเสียงของพวกวานรฮะอย่างวานรเนี่ยมีทั้งหมด2รูปแบบด้วยกันก็คือเป็นปากหุบแล้วก็ปากอ้าฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นปากหุบเนี่ยตัวอย่างเช่นสัตตภีองคตนะฮะถ้าเป็นวานรปากอ้าเนี่ยตัวอย่างเช่นหนุมานฮะ
ครับ อือฮึ
ทีนี้ปั้นด้วยวัสดุที่ว่าไม่คงทนถาวรใช่ไหมฮะต้องผ่านขบวนการถอดพิมพ์ก็คือการหล่อขึ้นมาเพื่อจะทำอุปกรณ์ในการทำหัวโขนที่ว่า
ครับ
ซึ่งสำคัญมากอย่างหุ่นหัวโขนหุ่นเนี่ยสามารถทำหัวโขนซ้ำได้เรียกว่าเป็นสิบสิบหัวร้อยหัวครับวิธีการก็คือนำกระดาษเนี่ยมาปิดทับที่หุ่นหัวโขนถึง7ชั้นฮะ
อืม ครับ ครับ
พอปิดครบ7ชั้นแล้วใช่ไหมฮะ
จำเป็นต้องเป็น7ชั้นไหม
ใช่ครับมันต้องได้ความหนาพอสมควรอยู่ที่กระดาษด้วย
แล้วเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงว่าเวลาที่เตรียมหุ่นเนี่ย ตรงเนี้ย จะทำเป็นปูนได้ไหมอันนี้ปูนพลาสเตอร์ใช่ไหม
เป็นปูนฮะที่ว่าถามว่าต้องเป็นปูนเนี่ยเนื่องจากเป็นวัสดุที่ว่าต้องแข็งแรงพอสมควร
อ๋อต้องเป็นปูนแล้วต้องเสริมเหล็กข้างในไหมโครงเหล็ก
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อย่างปูนพลาสเตอร์เนี่ยเรียกว่าใช้ใยมะพร้าวก็พอแล้วฮะเพียงแต่ว่าหล่อให้หนา
อ๋อ ปูนธรรมดาที่เราทำบ้านอะไรพวกเนี้ย
ถ้าปูนที่ทำบ้านจะเป็นปูนซีเมนต์
ต้องเป็นปูนปอร์ตแลนด์ไหมอันนี้ปูนอะไร
อันนี้เป็นปูนพลาสเตอร์ฮะ
ปูนพลาสเตอร์
ปูนพลาสเตอร์เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับหล่อโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นพวกปูนซีเมนต์เนี่ยจะใช้สำหรับงานก่อสร้างหรือว่า
อ๋อ ครับ หมายถึงบล็อกข้างนอกแม่พิมพ์ก็เป็นปูน
เป็นปูนมาสเตอร์เหมือนกัน
พอข้างในก็เป็นปูน
เรียกสมมติเราได้พิมพ์แล้วใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นพิมพ์ยางในส่วนนี้เรียกว่าพิมพ์ยางนะฮะ
เนี่ย ครับ พิมพ์ยาง
ถัดมาเนี่ยข้างนอกนี้เรียกว่าพิมพ์ครอบ
เป็นยางพาราเหรอครับ
เป็นยางซิลิโคนฮะ
ยางซิลิโคนอ๋อ
ใช่ฮะพอเราถอดพิมพ์แล้วใช่ไหมฮะเราก็เทปูนมาสเตอร์เนี่ยลงไปที่พิมพ์ฮะ
ครับ
แล้วก็จะได้เป็นผลงานออกมา
ครับ
พอเราปิดหุ่นแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ทำการผ่าหุ่นออกมาในลักษณะแบบนี้ฮะ
แล้ว อ่า ครับครับ
ก็จะสามารถแกะออกมาจากหัวโขนได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในก็จะมีลักษณะเป็นกลวงๆฮะ
ครับ
พอเราได้หุ่นแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ทำการเย็บหุ่นฮะ
อือฮึ อ๋อมานี่นะเย็บ
เพื่อเชื่อมรอยต่อเวลาเราเย็บเนี่ยจะเย็บด้วยเชือก
ด้านหัวข้างหลังเนี่ยนะ
ใช่ฮะเพื่อให้เชื่อมต่อกันพอเราเย็บเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็ทำการปั้นเสริมขึ้นมาเวลาปั้นเสริมเนี่ยจะปั้นด้วยวัสดุผงไม้ผสมกับกาวลาเท็กซ์นะฮะ
ครับ ครับเดี๋ยวพอถือดูได้ เบานะ ครับ อืม
เพื่อให้เกิดความชัดเจนบนใบหน้าโขนขึ้นถามว่าทำไมต้องปั้นอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากในขั้นตอนนี้เนี่ยทำได้แค่การโกนคร่าวๆหรือว่าขึ้นรูปคร่าวๆเท่านั้น
ครับ
จึงต้องมีการปั้นเสริมขึ้นมาให้ชัดเจนนะฮะ
พี่ขอแทรกนิดนึงพอดีได้ดูใน YouTube มาบ้างเวลาจะปั้นเสริมเนี่ย ต้องผสมอะไรกันมอดกันแมลงปวกมากัดกิน
ต้องผสมครับเพื่อความคงทนต่อหัวโขนอย่างนี้
ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรชันหรือว่าไม่ใช่
อย่างนั้นก็ได้ฮะอันนี้ผมต้องบอกว่า
ผสมอะไรบ้างครับพอบอกได้ไหม
มันไม่มีอะไรตายตัวนะฮะ
อ๋อ
อันนี้แล้วแต่เทคนิคบางคน
แล้วที่น้องเรียนมาผสมอะไร
อย่างของผมเนี่ยก็ผสมกับกาวลาเท็กซ์เฉยๆก็ได้
แค่นั้นเหรอแล้วแมลงปวดไม่กินเลยปวกไม่มากินปวกแมลง
แล้วก็ผสมกับผงไม้ อย่างนี้อันนี้ใช้เคลือบอีกทีก็ได้ตอนที่ว่าทำหัวโขนเสร็จ
อ๋อเคลือบตอนหลัง
ใช่ฮะหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะใช้อีพ็อกซี่ในการปั้นก็ได้นะฮะ
อ่า อีพ็อกซี่ก็ได้
ใช่อันนี้อยู่ที่เทคนิคบางคนเนี่ยเขาก็แล้วแต่ความชอบ
อ๋อ อ๋อ แล้วแข็งแรงนิยมไม่หักแข็งแรงมากๆใช้อะไรดีกว่าอีพ็อกซี่ดีกว่า
อย่างนั้นก็ได้ฮะ
เพราะว่าอันนี้เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
อย่างถ้าเกิดว่าเป็นอีพ็อกซี่ใช่ไหมเราก็ต้องปั้นด้วยแบบอย่าให้หนามาก
อ๋ออีพ็อกซี่อย่าหนามาก
บอกว่าแล้วก็ขัดได้
ถ้าอันนี้เป็นขี้เลื่อยใช่ไหม
ใช่ขี้เลื่อย
ผสมกับกาวลาเท็กซ์
ครับ
ซึ่งความแข็งแกร่งคงไม่เท่าอีพ็อกซี่
แต่ว่ามันก็ได้ความเบาอันนี้ดีกว่าอย่าง
อีพ็อกซี่นี่คือวัสดุทางงานช่างนะครับ
ครับ
ที่คล้ายๆพอแห้งคล้ายๆพลาสติกแข็งๆมากๆต่อไป
ใช่ ถัดมาอันนี้เป็นการกลึงยอด
กลึงยอด อันนี้ต้องเป็นช่างไม้ละ
อันนี้เป็นส่วนของช่างกลึงฮะ
ช่างกลึง
ใช่ฮะช่างกลึงเนี่ยเป็น
แล้ว ถ้าช่างทำหัวโขนอาจจะทำไม่เป็น ต้องเป็นความสามารถเฉพาะด้าน
อันนั้นก็มีส่วน อย่างนั้นก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยก็ต้องมีความรู้ไว้บ้างอย่างในความรู้เนี่ยตัวอย่างเช่น
หรือต้องฝึกฝนเรียนรู้ อ๋อ ก็ควรจะกลึงได้
แต่เป็นส่วนของการกระส่วนแบบฮะ
ครับ
การกระส่วนแบบเนี่ยคือการกะสัดส่วนคร่าวๆก็คือเขียนรูปแบบขึ้นมา
อืมอืม
เนี่ยครับเป็นในลักษณะนี้การกระส่วนแบบเนี่ยก็ต้องมีความเข้าใจก่อนเรื่องแรกเนี่ย
ครับ
ยอดเนี่ยมียอดอะไรบ้าง
อือฮึ
ยอดน้ำเต้ายอดชัยยอดบัตร
อืม
ทีนี้ยอดในส่วนนี้เนี่ยเรียกว่า
เอานิดหนึ่งน้องตรงส่วนข้างบนนี่ที่จะมาเสียบตรงนี้เป็นไม้อย่างนี้เลยเหรอหรือไม่ใช่
ถ้าเกิดอยากให้เบาเนี่ยใช้วิธีการปิดกระดาษเหมือนกันฮะ
อ๋อปีกระดานเหมือนกัน
พอเราปิดกระดาษเนี่ยก็ผ่าหุ่นเหมือนในขั้นตอนที่4ฮะ
ผ่าด้านหลัง
ใช่ผ่าด้านหลังแล้วก็เอามา
แล้วก็ค่อยเย็บอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะเพราะมันจะได้ความเบาของหัวโขนขึ้นมามากขึ้น
อ๋อ อ่า
เนี่ยครับเป็น
แล้วถ้ามันมีหลายๆยอดอย่างนี้มันไม่ทำยากเหรอครับ
ถ้าเกิดเป็นหลายๆยอดใช่ไหมฮะอย่างยอดที่ว่าหลักๆเนี่ยอาจจะเป็นยอดที่อยู่ข้างในใช่ไหมฮะใช้การปีกกระดาษถ้าว่ายอดเล็กๆเนี่ยก็ใช้วิธีการเอายอดไม้ก็ได้อย่างนี้ว่าจะไม่ทุ่นไอ้นี่กันมาก
อืม อ่า อ่า อ๋อ อ๋อเข้าใจก็คืออันเล็กๆก็คือใช้ไม้ไปเลยเสียบเข้าไปติดเข้าไป
ใช่ฮะถ้าเล็กก็อาจจะ ใช่ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นส่วนยอดเห็นไหมฮะเราก็จะตัดออก
ครับครับอ๋อ
ค่อยมายึดแต่อันนี้คือแบบเราเบาได้แค่ไหนก็ทำได้เท่านั้นนะฮะ
ครับ ครับแล้วขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปครับเป็นขั้นตอนของการกระแหนะลายฮะขั้นตอนการกระแหนะลายเนี่ยคือการแกะพิมพ์หิน
ขั้นตอนที่8 กะแนะลาย
ใช่ครับกระแหนะลาย
เป็นภาษาศัพท์โบราณหมายถึงอะไรครับ
การกระแหนะลายเนี่ยคือการ เดี๋ยวว่าถึงการในขั้นตอนนี้ก่อนนะฮะเราต้องทำพิมพ์ขึ้นมาก่อน
อ่า ครับ
อย่างนี้เรียกว่าพิมพ์หินสบู่นะฮะ
อ่า
พิมพ์หินสบู่เนี่ย
ทำด้วยหินอ่อนไป
อย่างอันนี้เนี่ยหินสบู่เนี่ยเป็นหินที่ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับหินอ่อนแต่ว่ามีแร่เนี่ย
หินสบู่ เรียกว่าหินสบู่นะ
ใช่ฮะแต่ว่ามีแร่เนี่ยค่อนข้างน้อยฮะ เวลาคนโบราณเนี่ยเขาไปหาเนี่ยเขาใช้วิธีการพกเหล็กแหลมไปเนี่ยฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปเช็คดูที่หินว่าสามารถนำมาแกะไปลวดลายได้หรือเปล่า
อืม
เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้
การแกะนี่คือแกะมือสดเลย
ใช่ก็คือการใช้เหล็กแหลมขึ้นมาจะมีเหล็กแบบ
โอ้โห
การคว้านบ้างการตัดบ้างอย่างนี้เป็นของช่างแกะแหละ
ต้อง ฝีมือมาก
อย่างอันนี้เนี่ยเรียกว่าผ่านขบวนการของช่างเขียนขึ้นมา
อ่ะ
ซึ่งเกิดความชำนาญเนี่ยพอสมควรเรียกว่าเขียนกระจังเนี่ยเป็นร้อยพันหมื่นหมื่นตัว
การแกะก็ต้องสุดยอดฝีมือสุดยอดแล้ว
ใช่ มันก็ไม่ใช่ครับกันอย่างนี้เรียกว่าคนที่ทำหัวโขนเนี่ยต้องเรียนรู้เอาไว้
ครับ พี่ถามน้องเพชรหน่อยว่า
ค่อนข้างสำคัญมาก
อันนี้เขาเรียกว่าการแหนะลาย
เรียกว่าพิมพ์ก่อน
บล็อก พิมพ์
อันนี้พอเราได้พิมพ์แล้วใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าพิมพ์เดี๋ยวถามนิดนึงว่าพิมพ์ในหัวโขนไทยเนี่ยนะเอาทุกหัวเลยนะ มีลายไทยอย่างเงี้ยที่ต้องมาทำบล็อกอย่างเงี้ยทั้งหมดเยอะไหมพิมพ์เยอะไหม
เยอะฮะ
กี่แบบกี่ลาย
เอาเป็นว่า แบบนี้แบบนับไม่ได้ฮะเอาเป็นว่า
นับไม่ได้เลยนะครับ
ที่ใช้หลักๆเนี่ย
อ่า
ลายกระจังฮะลายกระจังเนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดเริ่มแกะหินก่อนใช่ไหม
อ่า ครับ
จะเริ่มที่กระจังตาบอดก่อนกระจังตาบอดเนี่ยคือไม่มีกระจังที่ว่าเป็นไส้เนี่ยติดเพชรพลอยฮะคือไม่ต้องเว้น
อืม อ่า ครับ
พอถัดขึ้นมาเนี่ยเป็นทักษะฝีมือก็จะมีกระจังเนี่ยมีตาขึ้นมา
กระจังคือส่วนไหน
กระจังก็จะเป็นส่วนนี้ฮะ อันนี้เรียกว่าลายกระจัง
อ๋อ เนี่ยนะเนี่ยเรียกว่ากระจังนะ
อย่างลายกระจังเนี่ยก็จะมีแม่แบบมาจากดอกบัวฮะ
ครับ
อย่างดอกบัวในงานไทยเนี่ยเราว่าเป็นฟอร์มที่ว่างามฮะ
อืม
ที่สามารถนำมาใช้เปรียบเปรยได้
ครับ
ทีนี้มาถึงขั้นตอนการกระแหนะลายนะครับการกระแหนะลายเนี่ยคือการใช้ลักเนี่ยกดไปที่พิมพ์ฮะแล้วก็ใช้มีดเนี่ยแกะขึ้นมาก็จะได้เป็นลวดลายอย่างนี้ครับหนึ่งตัวพอทำอย่างนี้เนี่ยซ้ำๆเนี่ยจนได้ปริมาณ
อืม มีตัวอย่างของลักไหม
ไม่มีอย่างนี้เรียกว่าเป็นลักเทียมก็ได้หรือว่าเป็นวัสดุทดแทนก็ได้ฮะ
มันจะเป็นสีดำๆถูกต้องไหม ครับ น้องเป็นผู้ช่วยเหรอครับ อยู่ที่นี่เหมือนกันอ๋อประชาสัมพันธ์ที่นี่
โดยรอบทางบ้านโป่ง
น้องชื่ออะไรครับพี่มาถ่ายทำไปออก YouTube รายการส่วนตัวได้นะไม่เป็นไรเนาะ ไปเผยแพร่ให้เป็นความรู้
ครับอย่างอันนี้เรียกว่ากระจังรักเนี่ยเป็น ยางไม้สีดำก็ได้ อันนี้ใช้ในการปิดทองหรือว่าใช้ในการกระแหนะลาย ถ้าใช้ในการปั้นเนี่ยเราใช้เป็นรักสม
อันนี้คือทำแทนขึ้นมา
ใช่
ไม่ใช่ของแท้ทำมาจากอะไรนะ
อย่างนี้เป็นรักเทียม
รักเทียม ซื้อหาซื้อได้
หาซื้อได้ทั่วไปฮะ
แล้วพอแห้งก็แข็งอย่างนี้เลย
ใช่ฮะ
เราเอามาหยอดในหน้านะครับในนี้นะครับ
ใช่ครับเรียกว่าเอามากดเข้าไปใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้มีดในแกะขึ้นมา
เอามากด แพงไหมครับขวดหนึ่ง
ไม่แพงฮะ
ขายเป็นขวดขวดแล้วครับ
ใช้เป็นกระป๋องกระป๋องฮะ
อ๋อเป็นกระป๋อง
ทีนี้นะฮะพอกระแหนะลายเสร็จแล้วใช่ไหมฮะก็มานำเรียงบนหัวโขน
เอามาติด ด้วยกาว
อย่าง เปิดกาวลาเทคก็ได้ทีนี้
ใช้กาวและเทก็ได้
ขบวนในการเรียงนะฮะก็จะมีว่าถ้าเกิดว่าเป็นชั้นของเชิงบ่าเนี่ยจะใช้บัวเกสรในการเรียงฮะ
ครับ
นี่ครับบริเวณตรงนี้เรียกว่าชั้นเชิงบ่านะฮะ
ชั้นเชิงบ่า
ทีนี้ถัดขึ้นมาเนี่ยเป็นชั้นของเส้นลวดส่วนเส้นลวดเนี่ยเรียกว่า
เส้นลวดคืออยู่ตรงไหนตรงนี้
เนี่ยครับเส้นลวด
ตรงนี้
อย่างเส้นลวดตรงนี้ใช่ไหมฮะจะมีการเว้นนะฮะไว้สำหรับติดเพชรติดพลอย
ครับ ครับ
ถัดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นลวดลายของกระจังนะฮะ
อืม
นะครับถ้ามีเป็นลายกระจังนี้นะก็จะนำมาติดตรงชั้นนี้ฮะ
ครับ
ทีนี้ก็จะเป็นกระบวนการเรียงลวดลายคร่าวๆนะฮะทีนี้พอเรียงเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็ทำการทารักปิดทอง
อืม ครับ อ่า
อย่างรักเนี่ย อย่างทารักเนี่ยจะมีความเข้าใจทางด้านรักก็คือใช้วิธีการแตะรักเนี่ยลงไป
ครับ
เราจะทราบว่ารักจังหวะไหนเนี่ยที่ใช้ในการปิดได้
อืม
ถ้าเกิดปิดตอนที่ว่ารักเนี่ยกำลังชุ่มๆหรือว่าเปียกอยู่เนี่ย
อืม
ปิดทองลงไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดความจมขึ้นมา
อืม
หรือไม่เกิดความเงาแววของทองนะฮะถาเกิดปิดรักตอนที่ว่ารักเนี่ยกำลังจะแห้งปุ๊บเนี่ยปิดลงไปแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดความเงาแววขึ้นมาหรือว่า
ครั้บ
ค่อนข้างเหมือนทองจริงนะฮะ
อืม
ทีนี้นะฮะพอทารักปิดทองเสร็จแล้วก็ทำการเขียนหน้าขึ้นมาฮะอย่างการเขียนหน้า
ขอแทรกนิดนึงแล้วขั้นตอนที่ถ้าไม่ผ่านพวกลงรักและไปปิดทองที่เขาใช้สีเฟลกทา
อย่างนั้นเรียกว่าเป็นวัสดุทดแทนก็ได้
เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่ไหม
อย่างนี้เป็นกระบวนการโบราณนะฮะ
อ๋อนี่แบบโบราณอีกแบบหนึ่งคือ
ก็คือ การใช้วัสดุทดแทนก็คือใช้เฟก
อาจ อ่า
ก็คือเป็นสี
คือพูดง่ายมีโมเดลมีแบบนี้แม่พิมพ์แบบนี้มาติดปุ๊บ แล้วก็ทาสีเฟลกแล้วก็ติดทองแทนกันได้
ใช่ ได้อย่างนั้นก็ได้
ครับ
ครับทีนี้พอเราปิดทองเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำการเขียนหน้าขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวดู
ทำไมนะ
พอ8กันแนะลายนะครับขั้นตอนที่8 9ก็คือทารักเพื่อปิดทองที่น้องเพชรเขาอธิบายไปแล้วนะครับ แล้วก็10ปิดทองคำเปลว เป็นลักษณะนี้
เรียกว่าหัวหนึ่งเนี่ยก็ใช้ทองคำเปลวถึง 200 แผ่น
ทารักเพื่อปิดทองก็คืออันนี้นะ แล้วก็ปิดทองคำเปลว หัวหนึ่งใช้ประมาณ200แผ่น
ถ้าเกิดเป็นเสียนโล้นนะฮะก็คือพวกวานอน
แล้วก็ไปอันดับที่11
11นะครับเป็นการเขียนหน้า
ลำดับที่ 11
อย่างการเขียนหน้าเนี่ยเรียกว่า
เขียนสีเส้นห่อเหรอครับ ห่อหรือห่อ
เส้นห่อฮะ
เส้นห่อ
เส้นห่อเนี่ยถามก่อนว่าคือเส้นอะไรนะฮะเส้นห่อเนี่ยคือเส้นรอยยับรอยย่นบนหน้าโขนฮะ
ห่อ ห่อไม่เอกเหรอครับไม่ใช่ไม้โท
ไม่เอกอะไร จะอย่างนี้ใช่ไหมฮะเรียกว่า เส้นรอยยับรอยย่นบนหน้าโขนใช่ไหมฮะนะฮะก็จะประกอบไปด้วยสีหงชาติฮะ
ครับ อืม
สีหงชาติสีลิ้นจี่ สีของชาติสีชาติสีลิ้นจี่นะฮะ
ครับ
สีของชาตินี่คือสีอะไรคือสีชมพูฮะ
อืม
ถัดมาเนี่ยคือสีชาติสีชาติก็คือสีแดง
ครับ
สีลิ้นจี่เนี่ยคือเกิดจากการเอาแดงเนี่ยมาผสมกับเขม่าหรือว่าสีดำก็จะเป็นสีแดงเข้มขึ้นมา
อืม ครับ
พอถัดขึ้นมาเนี่ยในงานไทยเนี่ยก็จะมีเส้นที่ว่าสว่างที่สุดก็คือเส้นสีทอง
ครับ
เส้นสีทองเนี่ยใช้วิธีการตัดยางมะเดื่อลงไปแล้วก็ปิดทองทับฮะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเส้นห่อออกมานะฮะทีนี้เนี่ยถัดมาที่ว่าเส้นพายเส้นพายเนี่ยคือเส้นขน
อืม
ถ้าเกิดเป็นขนพวกเทวดาทั่วไปเนี่ยก็ใช้วิธีการลงสีเขียวตังแชร์ลงก่อนแล้วก็มาตัดเส้นด้วยสีเขียวใบแคร์ทีหนึ่ง
อืม
นะฮะถ้าเกิดเป็นพวกอ่าวมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยก็จะพิเศษกว่าพวกเทวดาทั่วไป
ครับ
ก็คือจะมีการแลเส้นขึ้นมาในลักษณะนี้นะฮะอันนี้เรียกว่าการแลเส้น
อืม
เนื่องจากพวกอ่าวมนุษย์เนี่ยมีขนที่ว่าค่อนข้างยาวกว่ามนุษย์ทั่วไปฮะ
ครับ
ทีนี้นะฮะอย่างตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงคือว่าถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่รู้เรื่องกรรมวิธีทำโขนเนี่ย เขียนสีเส้นห่อเดี๋ยวให้น้องเพชรสรุปสั้นๆชี้จุดว่าเส้นห่อคืออะไรตรงไหนอย่างไร บางคนฟังไปรอบนี้แล้วก็ยังไม่เข้าใจนะมันเส้นห่ออะไรตรงไหนอ่ะ ตรงไหนคือเส้นห่อเส้นห่อคืออะไร
เส้นห่อคือเส้นบริเวณที่เป็นสีชมพูหรือว่าสีแดงๆเนี่ย
ตรงเนี้ยนะ
จะ ปรากฏอยู่ที่ตรงเหนือคิ้วฮะ
เนี่ยนะ เหนือคิ้ว
เหนือขนตาฮะหรือว่าบริเวณที่ว่าเป็นปากเห็นไหมฮะ
เหนือขนตา ก็คือที่เป็นสีออกแดงเนี่ยนะและตรงทองไม่เกี่ยวนะ
ใช่ฮะ ตรงทองคือเป็นส่วนหนึ่งของเส้นห่อฮะ
อ๋อส่วนหนึ่งของเส้นห่อคือตรงแดง
ที่อธิบายไปว่าเส้นห่อเนี่ยมีสีอะไรบ้าง
อ๋อก็คือไอ้เส้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะที่รอบๆเนี่ยนะเรียกว่าเส้นห่อหมดเลยนะ
ใช่ฮะ เวลากดคิ้วไปเนี่ยมันจะมีรอยยับรอยย่นขึ้นมาบนเหนือตาหรือว่าเหนือคิ้วใช่ไหมอันนี้คือเส้นห่อที่ว่าเกิดขึ้นบนหน้าฮะ
ครับ อ่า ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนถ้าเป็นคนก็คล้ายๆหยึกหยักของรอยตีนกา
อย่าง
รอยย่น
อย่างที่บอกว่ารอยรับรอยย่น
นิดนึงนิดนึง แล้วที่เป็นเส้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 นเหมือนเส้นหนวดนี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่าเส้นพายฮะ
เส้นพราย
เส้นพายก็คือเส้นขน
มีทั้งหมดกี่เส้นบนหน้าโขนนอกจากเส้นห่อเส้นพลาย
เส้น
เส้นห่อก็คือเส้นตรงเนี้ยนะ
อันนี้เฉพาะบนใบหน้าโขนนะใช่ฮะก็มีเส้นห่อกับเส้นพาย
ที่เหมือนเปรียบ รอยเปรียบยน เส้นพลายคือเส้นเล็กๆตรงนี้อ๋อสองเส้น
ใช่ฮะ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
พอเขียนเส้นห่อเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วจะทำการประดับแววขึ้นมาการประดับแววใช่ฮะก็จะมีการ
ประดับแวว ถ้าพี่เดาก็คือว่าติดไอ้นี่ป่ะ
เรียกว่าติดเพชรติดพลอยประดับเลื่อมประดับกระจกฮะ
ติด เหมือนดนตรีไทยก็จะมีเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยแบบว่าเครื่องมอญอย่างเงี้ยเขาจะมีติดให้แวววับแวววับใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือเหมือนกระจกใช่ไหมตัดมาใช่ไหม
อย่าง ในส่วนนี้เนี่ยเวลาขึ้นไปบนเวทีเนี่ย
ติดส่องประดับแวว
อาจจะเรียกว่าเวลาโดนแสงเนี่ยก็จะเกิดความแวววับขึ้นมาก็ได้
สวยงาม
เพราะว่าอย่างนี้เนี่ยเป็นงานที่ว่าใช้กับแสงสี
ครับครับ
นี่ก็จะเป็นอันเสร็จหัว
มีมาตั้งแต่ยุคโบราณเลยใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็ในส่วนนี้นะฮะเรียกได้ว่า หัวโขนเนี่ยใช้เวลาถึง2 เดือนนะถ้าเป็นเศียรโล้นแบบธรรมดา
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเป็นเศียรย่อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3 เดือน
อืม
เพราะว่าต้องผ่านการกระสวนแบบการปิดทองที่ว่าค่อนข้างใช้ทองมากกว่า
อืมครับ
ทีนี้ถัดมาตัวละครข้างบนนะฮะ
ไหนครับ
ตัวละครข้างบน ถ้าเกิดเป็นพวกหนุมานเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ว่าแตกต่างจากวานรทั่วไปก็คือ ตัวอย่างเช่น วานร18มงกุฎ
ครับ
วานร18มงกุฎเนี่ยจะไม่มีเขี้ยวเพชรใต้เพดานเขี้ยวเพชรจะอยู่บริเวณที่ว่าใต้เพดานนะฮะ
อืม อ่าฮะ
อย่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีแค่หนุมานกับนิลพัฒน์เท่านั้น
ครับ
เนื่องจากพวกนี้เนี่ยสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ฮะ
อืม
ถ้านิลพัฒน์เนี่ยก็จะมีกายเป็นสีดำ นิลพัฒน์เนี่ยก็จะเป็นบุตรของพระกายฮะอย่างหนุมานเนี่ยก็จะเป็น
ก็คือนู่นไป หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอย่างนู้นเป็นนิลปานัน
อ๋อมีหลาย
จะเป็นสีดำ
เห็นบอกมีเป็นร้อยร้อยตัวเลยใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเป็นนิลพัฒน์ก็จะเป็นเสียงนี้ฮะ
มีเป็นร้อยร้อยตัวเลยป่ะครับ หรือว่ามากกว่านั้นครับ
อันนี้อาจจะเฉพาะตัวหลักๆก่อนก็ได้ อันนี้เป็นพญาวานรฮะ
นี่นิลพัฒน์
ถ้าเป็นพญาวานรย่อเนี่ยตัวอย่างเช่นสุขีพาลี
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นมีศักดิ์เป็นน้าหลานของหนุมานนั่นเอง
ครับ
ทีนี้ถัดมานะครับ เป็นเสียงของไวยบุตร ไวยบุตรเนี่ยก็จะมีกายเป็นสีทอคาม อย่างนี้ก็จะเป็นพระพิรุณเนี่ยแบ่งภาคลงมาฮะ
อืม
ถัดมาเนี่ยเป็นนินราช นินราชเนี่ย
นินราชสีอะไรครับ
ก็จะ เป็นสีน้ำไหลฮะ นินราชเนี่ยก็
อันไหนเอ่ย
เสียงนี้เป็นสีเนี่ยสีน้ำไหล ถ้านับเนี่ย1 2 3ครับเสียงที่3
เสียนที่สามคือนินละอะไรนะ
นินละราชฮะ
นินละราชอันที่สองอะไรนะ
ไวยบุตรฮะ
วยบุตรและหนึ่งนี่เรียกว่า
หนุมานฮะแต่ว่าเสียงนี้เนี่ยยังขาดความสมบูรณ์ตรงที่ว่ายังไม่มีเขี้ยวเพชรไล่เพดาน
หนุมาน อ๋อยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูว่า
อ่า
หนุมานเนี่ยต้องมีเขี้ยวเพชรด้วย
และสี่แล้วครับ
สีนี่ก็จะเป็นวิสันตาวีฮะวิสันตาวีนี่ก็จะเป็นพระอังคารเนี่ยแบ่งภาคออกมา
อืมละห้าแล้วครับ
ห้านี่ก็จะเป็นสุรการฮะ
โอ้หลายตัวเนาะ
อย่างสุรการก็จะมีเป็นสีเหมือนจำปา
อันนี้เป็นทีมหนุมานพูดอย่างนี้ได้เลย
ถ้าอย่างพวกนี้เนี่ยก็มีศักดิ์เป็นลูกน้องของหนุมานอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อ่าครับครับ โอเคสุดท้ายละ
จะเป็น
มีอะไรฝากบอกท่านผู้ชมเชิญชอนเชิญน้องเพชรบอกเลย
ครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนรู้วิธีการทำหัวโขนต่างๆหรือว่าเป็นตัวอย่างเนี่ย
ครับ
ว่าในขั้นตอนเนี่ยจะทำยังไงดีหรือว่าเป็นทิศทางไหนหรือไม่เข้าใจอะไรเนี่ยก็สามารถมาสอบถามได้
ครับ ครับ
ผมเองเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความรู้มากเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็จะมีความรู้อะไรก็จะถ่ายทอดให้นะฮะเท่าที่จะถ่ายทอดได้
แล้วเมื่อกี้ตอนผมมาใหม่ๆผมก็เห็นเด็กน้อยประมาณชั้นประถมใช่ไหมมากับพ่อแม่ก็มาร่วมกิจกรรมทำอะไรนะครับ
เป็นอนุบาลครับ
อนุบาลเลยครับเขามานั่งทำอะไรครับ
มาเขียนหน้าโขนครับ
เท่าไหร่นะวันนี้วันที่
อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อป
8ด้วยป่ะครับ ใช่นะ8ตุลาคม59เขาจะมีเวิร์กช็อป
ใน ส่วนนี้เนี่ย อย่างนี้จะเป็นเวิร์กช็อปการเขียนหน้าโขนนะฮะเราก็จะมีทั้งหมด4รูปแบบด้วยกัน
อ่า การเขียนหน้าโขน อันนี้กี่บาทถ้ามาร่วมกิจกรรม
หน้าละ99 บาท
99 บาทพอ paint สีเสร็จปุ๊บเอากลับบ้านได้เลย
ใช่ฮะอย่างนี้จะ paint ด้วยวัสดุปูนปลาสเตอร์นะฮะ
อ๋อ คืออุปกรณ์มีให้ทุกอย่าง เราหล่อมาให้เขาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ฮะ
ครับ
ก็คือมาเขียนหน้าอย่างเดียว
อ๋อ
อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะนำขั้นตอนที่11เนี่ยมา
จะเขียนหน้าไหนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ครับ
ก็จะมีทั้งหมด4รูปแบบก็คือมีลิง2ยักษ์2ฮะอย่างยักษ์เนี่ยก็จะมียักษ์ตาจระเข้ปากขบ
อืม แล้วชิ้นเล็กชิ้นเล็กนี่กี่บาท
ไม่มีฮะชิ้นเล็กไม่มีแต่เป็นหน้าใหญ่ที่ไม่เอาชิ้นเล็กมาเพ้นเนี่ย
อ๋อไม่มีมีแต่หน้าใหญ่
เนื่องจากเวลาเพ้นหน้าเล็กเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้อะไรเพ้นได้ยากด้วย
น้องๆหยิบตัวอย่างให้หน่อย คือเขาจะ หล่อปูนปลาสเตอร์แบบนี้เอาไว้นะครับ เนี่ย แล้วเวลาเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะไม่กำหนดอายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ครับ
มานั่งลงสีพวกนี้ ก็มาได้เลยหนึ่งอันนี่อย่างช้าอย่างเร็วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เพ้นเสร็จ
ถ้าเกิดเป็นเด็กๆใช่ไหมฮะเขาก็จะมีเรียกว่าความอดทนเนี่ยค่อนข้างน้อยอาจจะเขียนอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมง
กว่าจะทาเสร็จ อ่า อู้นานขนาดนั้นเลยนะครับ
ที่เขาเขียน ฮะถ้าเกิดว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะเขียนเรื่อยๆเขียนแบบอยากให้แบบว่าเก็บทุกเม็ดนะฮะทุกเม็ดเนี่ยรวมไปถึงการตัดเส้นทองการลงอะไรเนี่ยครบขบวนการอาจจะใช้เวลาถึงครึ่งวันหรือเป็นวันเลยฮะ
แต่ถ้าผู้ใหญ่ อ่า อืม อ๋อ แล้วจริงไหมเขาบอกว่างานพวกนี้มันเป็นงานแบบหุ่นลอยตัว มือต้องลอยลอยใช่ไหมยาก
เรียกว่าการเขย่งพู่กัน
ยากใช่ไหม การเขย่งพู่กัน
การเขย่งพู่กันเนี่ยคือ
คนมือไม่นิ่งเครียดเลย
อย่างนั้นก็ได้เรียกว่าการมือนิ่งเนี่ย
มือสั่นก็ทำไม่ได้
มาจากการทำบ่อยๆดีกว่าฮะ
ต้องฝึก
ถ้า เขาเรียกว่าพอเราทำบ่อยปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดความชำนาญ
นะน้องสมัยเรียนเคยเจอเพื่อนที่แบบมาแรกๆโอ้โหมือไม่นิ่งเลยขีดเส้นไม่ตรงเลยแล้วฝึกไปเรื่อยๆแล้วเก่งมีไหม
ก็ ไม่ต้องยกถึงเพื่อนก็ได้ยกถึงตัวอย่างผมก็ได้อย่างผมเนี่ยถามว่าเคยตัดเส้นพู่กันไม่นิ่งมาก่อนไหมก็เคยฮะ
ครับ อืม
อย่างในตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้เก่ง
และถามหน่อยว่าแล้วถ้าเกิด
เพราะ
วาดไปแล้วพลาดเบี้ยวอะไรลบได้ไหม ลงสีซ้ำได้ไหม
ได้ฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะ
ทับได้ จะไม่สวย
หายากก็จะเกิดความช้ำอย่างงานไทยเนี่ย
ควรจะรอบเดียวให้เนียบไปเลย
ใช่ครับอย่างอันนี้เรียกว่าความสดของงานฮะยิ่งเราสดได้มากเท่าไหร่เนี่ยงานของเราก็จะยิ่งมีชีวิตชีวามากเท่านั้น
อื ม ครับ
ที่เขาเรียกว่าเหมือนงานมีชีวิตนะฮะ อย่างอันนี้เรียกว่า
ครับ
มันเกิดจากทักษะที่ว่าทำบ่อยๆ
พอพี่ได้คุยกับบางคนเขาบอกว่าขนาดอาจารย์กิจกรรมบางครั้งยังยอมแพ้เลยใช่ไหม ขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าไม่อ่ะ
ถ้าอย่างกิจกรรมไทยเนี่ยเรียกว่าแตกต่างจากงานกิจกรรมสากลเนี่ยตรงที่ว่างานไทยเนี่ยใช้วิธีการตัดเส้นฮะแต่เกิดว่าเป็นงานสากลเนี่ยใช้วิธีการเกลี่ยน้ำหนัก
ครับ อืมอืม
อย่างนี้ความงามเนี่ยควรจะรูปแบบกัน
ครับ
อย่างอันนี้เราใช้วิธีการแบ่งน้ำหนักไงอย่างตัวอย่างสีของเส้นท่อใช่ไหมฮะ
อืม
ใช้วิธีการลงสีพื้นลงไปก่อนคือสีของชาติ
ครับ
ทีนี้ก็มีการสอดสีเนี่ยก็คือสีแดงก็จะมีน้ำหนักเข้มขึ้นมาทีนี้ก็จะมีการตัดเส้นด้วยสีลิ้นจี่ฮะ
อืม อืม อืม
อย่างอันนี้เขามีขบวนการของงานไทย
เป็นขั้นตอนนะไม่ใช่ลงมั่วนะ
อันนี้ก็จะเป็น step ของเขาอยู่
ครับครับโอเคขอบใจน้องเพชรมากเลยครับที่มาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับโขนวันนี้พี่โชคขอบคุณมากนะครับขอบใจมากนะครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ